สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Mv บอกต่อนะคะ วันนี้ส้มโอจะมาบอกต่อ Mv เพลง The Weekend นั่นเองนะคะ เพลงนี้ค่ะ Original เป็นของ BIBI นะคะ สะกดชื่อว่า บี ไอ บี ไอ สำหรับชื่อศิลปินส้มโอไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่า BIBI หรือว่า BIBI นะคะ เอาเป็นว่าถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยกันละกันนะคะ เพลงนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ฟังเพราะฟังเพลินนะคะ ฟังครั้งแรกติดหู เฮ้ย ใครที่แบบว่าชอบแนวเพลงสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าได้ฟังตั้งแต่ครั้งแรกนี่ต้องติดตามฟังกันต่อไปฟังซ้ำกันเรื่อยๆแน่นอน และที่สำคัญ Mv นี่ก็จะเป็นแนวแบบว่าไอ้ว่ายวนนิดๆเนื้อหาเพลงนี่คือสุดนะคะ ก็พูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ที่แบบว่าเอ่อเธอจะโทรหาฉันเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์เท่านั้นเหรออะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบว่าเหมือนแบบเราแอบคบกันความสัมพันธ์เรามันงงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อเพลงก็จะมีความเซ็กซี่แซ่บๆปนไปด้วยเล็กๆค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องมิลลิค่ะแรปเปอร์คนเก่งของเรานะคะ ก็ได้หยิบเพลงนี้นะคะมาร้องในเวอร์ชันรีมิกซ์นะคะ แล้วก็ถ่ายทำ Mv คือเก๋ มีน้องคนเดียวเลยทั้งเพลงนะคะ ร้องไปในบรรยากาศ เออยั่วๆบทบทโตเป็นสาวแล้วเริ่มแซ่บนะคะ แล้วก็ทั้งร้องทั้งแรปและที่สำคัญนะคะ หลักๆจริงๆเพลงนี้เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าน้องมิลลิเนี่ยเขาก็ใส่ลูกเล่นนะคะ ด้วยการใส่เนื้อร้องภาษาไทยแทรกเข้าไปด้วย เออ มันเก๋ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปดู Mv หรือว่าไปฟังเพลงนี้นะคะทั้งสองเวอร์ชันทั้งแบบ original ของ BIBI นะคะ แล้วก็การรีมิกซ์จากน้องมิลลิก็ไปติดตามฟังกันได้กับเพลง The Weekend รับรองนะคะแซ่บถูกใจแน่นอนค่ะ